ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับผม รอบ พิเศษนะครับกับ รอบ VIP นะครับหลุดไปนะครับผม ส่วน นอยปกตินะครับเข้า เลขฟันแล้วก็ตัวเจาะนะครับ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ 9 และ 2 นะครับผม ฟัน 2 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 92 91 93 94อ๋อโทษทีนะครับ90นะครับผมนะ เดี๋ยว ทวนให้ใหม่อีกรอบนะครับ 92 91 93 90นะครับ 21 23 20นะครับ ตัวกันนะครับ 13 10 30เลข3ตัวนะครับ 921 923 920นะครับ น้อยปกตินะครับผม เลขเด่นนะครับ1และ3ฟัน1นะครับผม ขออนุญาตดื่มคอลลาเจนสักครู่นะครับ ตัวเจาะนะครับ13 18 19 12 38 39 32ตัวกันนะครับ89 82 92เลข3ตัวนะครับ138 139 132นะครับ นอย VIP นะครับผม เลขเด่นนะครับ1และ5ฟัน1นะครับ ตัวเจาะนะครับผม15 12
มันน่าจะแอมเรียนโอยเนาะ
14
ต้นมากโอย เอ็มมีที่นาที่หมดเลย
13 52 54 53
เอ็งก็มองไป
ตัวกันนะครับผม
นี่ประมาณนี้ตู้เย็นมา
24
ไม่ทำจนเกิด
23 43 เลข3ตัวนะครับ152 154 153นะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนานะครับผม งวดที่แล้วนะครับตัวเจาะ ตัวฟันไม่มานะครับผม มาเป็นเลขรองเด่น4นะครับ ลาวพัฒนา วันนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ6และ9ฟัน6นะครับผม ตัวเจาะนะครับ6 9 6 1 6 4 6 5 9 1
นู่นนู่นมอมาแล้วหนูมอมาแล้ว
9 4 9 5ตัวกันนะครับ1 4 1 5 4 5นะครับ เลข3ตัว6 9 1 6 9 4 6 9 5นะครับ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ได้แล้วหยุดนะครับ บ๊ายบายครับ